เหงาว่ามึงทำ
โอ้
ร้อยโดดจริง
น้องกลับมาน้องกลับมา
เหมือนกับปูไป
น้องกลับมาน้องกลับมา
ไม่ถ้าถ้าไม่พอกูจะ
ขออุ้มหน่อยขออุ้มหน่อย
ยังหนักอะพี่
ถ้าเราเคลียร์แล้วเจ็บเรารับต่ำก็ได้นะเว้ย
สิบเก้าวิติสิบเก้าวิติ
สวัสดีครับ ชื่อคุงครับ แดงมันได้นะเว้ย แดงมันได้นะเว้ย
อันติแล้วอันติแล้วล่างโดนปิดนะเว้ย
ลาวิวไอไอวันเดอร์ไม่มี ulti timing แดง
เอ้าไม่จบเลยเนี่ย
แดงไม่อีกแล้ว
ไม่มีแล้วมึงก็เสียเลือด
โอ้โหกูตาย
ยังยังยังไม่ตายยังไม่ตาย
ไอ้ด้วยนะครับอะไรเงี้ย
ใหญ่เลยของกูโดนข้ามเธอกูยังไม่ได้เล่นเลย
ค่อยๆเอาตัวหลังก่อนได้เปล่า
โอ้ล้ม
เฮ้ย เอาสู่ฟรีนะเว้ย
ใครโยนไปพูดดิใครโยน
เนี่ยไอ้สองตัวบาทข้างผมเนี่ย
ร้องของตัวบาท